บุญใหญ่มากมีบารมีมากหล้นมหากุศลสุดแรงกล้า ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีนมัสการปิดทองกราบขอพรหลวงพ่อลักษณ์หลวงปู่เอฟนวสกุณารามหรือวัดนกตำบลบางขุดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำและวันขึ้นสิบค่ำเดือนสี่มหรสพสมโภชดูฟรีชมฟรีตลอดงาน ภายในงานสู่ลานบุญขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อกราบนมัสการปิดทองขอพรหลวงพ่อหลักหลวงปู่เอฟเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตร่วมถวายสังฆทานทำบุญบริจาคโลงศพติดยอดพระป่ามหากุศลทำบุญใส่บาตรพระประจำวันเกิดกราบไหว้บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณประจำวัดสกุณารามเสริมชะตาราศีชีวิตดีมีแต่ความสุข ยิ่งใหญ่ตระการตา
เฮ้ ฮัชชา แสดงแล้ว
คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ชมลิเกคอนเสิร์ตคณะแพรทองเพชรรุ่งเรืองพร้อมกับดาวตลกวัยรุ่นแป้งฝุ่นป่ายุทธ
มีคนมาถามผมไม่ต้องตอบเพราะผมไม่ชอบรัฐบาลไม่เคยเอออวยช่วยฉัน อยากให้รัฐบาลเช็คบิล รัฐบาลชุดนี้ ไม่เคยช่วย ผมเลยแทงหวยใต้ดิน
คืนสำคัญวันสุดท้ายของงานคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมสนุกสนานกับรำวงชาวบ้าน โฟร์ เอส Combo นำทีมโดยแจ็คธนพล
คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแทงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่
ลุ้นสนุกกับตักไข่ผาช่อการกุศลชิงของรางวัลมากมายรับประกันความยิ่งใหญ่ไฟแสงสีเสียงเต็มรูปแบบเปิดจองร้านขาววันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีนมัสการปิดทองกราบขอพรหลวงพ่อลักษณ์หลวงปู่เอฟนวสกุณารามหรือวัดนกตำบลบางขุดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท
เทพแห่งความศรัทธาลูกหลานวันทาด้วยความเลื่อมใส ท่านคอยปกป้องคุ้มภัยลูกขอกราบไหว้ด้วยใจศรัทธา ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ขอบุญช่วยหนุนนำพาผู้คนต่างมาขอพึ่งบารมี จุดธูปเก้าดอกบอกท่านเทพผู้เสกสรรศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ประทานให้ได้ทุกอย่างเจ้าแห่งขุมทรัพย์ในปัตภี ปีศาจตนไหนปองร้ายแพ้พ่ายทันที